ออกรถวันนี้ขับฟรี 90 วันไปเลยนะครับผมนะสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถกระบะนะผมผ่อนไม่แพงนะผมราคาคือโดนใจนะผมแน่นอนเนาะนะเป็นรถตลาดนะผมนะเครื่องยนต์ดีๆทนๆนะครับ รถปีแบบไม่ต้องใหม่มากนะครับแต่ขอผ่อนอยู่ในงบนะครับผมแนะนำเป็นเจ้าคันนี้เลยนะครับคันนี้คือ Toyota นะครับผม Hilux Revo นะครับตัวนี้เป็นตัว Double Cab นะเป็นตัว4ประตูเนาะนะครับตัวนี้มาพร้อมกับเกรดรุ่น E นะครับผมเครื่องยนต์ 2.4 ดีเซลเทอร์โบเนาะนะครับผมคันนี้นะครับเป็นรถปี 2017 นะครับ ลูกค้านะครับท่านใดที่จัดไฟแนนซ์นะผมคันนี้เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ทุกอาชีพนะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวเนาะนะครับรถของเรานะครับรับประกันนะครับไม่ชนหนักไม่น้ำท่วมนะครับเลขไมล์แท้ 100% นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ให้ความสนใจเดี๋ยวผมจะพาไปรีวิวรอบคันเนาะว่าเจ้าคันนี้สภาพเป็นอย่างไรแล้วกันนะครับผม คันนี้นะครับมาพร้อมกับสีเงินนะครับผม เป็นสีเงินนะครับ silver แบบนี้นะครับ